แห่ส่องเลขเด็ดธูปมงคลปริศนา เจ้าแม่ตะเคียนทองทิพย์ชอบให้โชคลาภกับผู้ชาย โดยการจุดธูปมงคลขอเลขเด็ด บางคนมองเห็นเป็นหมายเลข 365 บางคนมองเห็นเป็นเลข 385 สร้างความแปลกใจให้กับคอหวย ซึ่งพากันเชื่อว่าเจ้าแม่ตะเคียนท่านให้เลขเด็ดงวดนี้เป็นปริศนาครั้งที่ 4 เพราะ 3 งวดที่ผ่านมา คอหวยพากันตีความหมายเลขเด็ดปริศนาของเจ้าแม่ถูกทุกครั้ง และได้โชคลาภกันไปทั่วหน้า เมื่อได้เลขเด็ดสมใจหมาย ต่างพากันหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายภาพเก็บไว้ นำไปเสี่ยงโชค ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน